นี้พระคุณเจ้าพอทำวัตรสวดมนต์ ก็จะเดินจงกรม เพื่อคลายอิริยาบถแล้วก็ ออกกำลังกายแล้วก็ตั้งใจให้มีสมาธิที่มั่น แล้วก็เดินจงกรม
ណានឹងសាមដេងមានជុំជ្រេងក្នុងលោកីព្រាអង្គួងចាំអើយមានប្រុសស្រីខ្លាំងណាស់ណាកាលណានឹងត្រួត្រួងកសាវកផងកម្មច្រកម្មអូយគ្រប់ឆ្នាំកម្មស្ដងហើយគូក្រកក្នុងឆ្នាំនោះកើតសាវកស្រីប្រុងដែលបានចូលកម្មព្រាគ្រូមើគន់បញ្ចាំដែលអ្នកចូលកម្មកំធ្វើបានកាយយាកាយាឌូយាអេនព្រំទេវតា អាសាខ្ញុំ
จะฟังไม่ออกเป็นภาษาจีน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สัมมาสัมพุทธะ ผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้ โดยตรัสไว้ดีแล้วตรัสไว้ง่ายแล้ว ขอนอบน้อมแด่พระอริยสงฆ์ สมมติสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีผู้ปฏิบัติตรงต่อพระธรรมวินัยต่อพระธรรมคำสอน ของสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ปฏิบัติขัดเกลากิเลสและก็กราบขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งสองฝ่าย น่าอนุโมทนายิ่ง ทั้งฝ่ายปกตัตตาจารย์ซึ่งประธานสงฆ์ผู้รับผิดชอบโครงการ คือท่านพระอาจารย์พระครูปลัดณัฐวุฒิกุศลจิตโต เจ้าอาวาสวัดสะเลานาก๊อก พระธรรมทูตประจำของอำเภอ ทำงานนานกว่าทุกรูป และเป็นผู้ปฏิบัติจริงในภาคสนาม แล้วก็ อนุโมทนาพระ ผู้เข้าร่วมประพฤติวุฒานวิธี น่าจะขึ้นมานับนะ ท่านเป็นผู้มาเติมเต็มให้งานด้วย เติมเต็มให้ ชีวิตแห่งสมณะของท่าน ได้สมบูรณ์ และก็ช่วยจรรโลงพระธรรมวินัยจรรโลงพระศาสนา และก็เจริญสุขสวัสดีอนุโมทนา กับญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาสาธุชน ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมใฝ่บุญใฝ่กุศล เวลาก็ไม่มากหรอกเพราะพยายามจะไม่กินเวลา แล้วก็ฟังธรรม มาหลายวัน และก็หลายภาคกลางคืนนี่ก็หลายคืนแล้ว และยังจะมีอีกเยอะ เราให้พร โยมก็ชอบเราก็ชอบ อายุ วรรณะสุขะพละ อายุ อะไรคืออายุอะไรคือวรรณะ อะไรคือสุขะและพละ มันจะพูดเรื่องอายุ คำว่าอายุหรืออายุไขคืออะไร คือช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งของสรรพสิ่ง สิ่งทั้งหลายของสรรพชีวิตทั้งหลาย รวมถึง สิ่งเล็กๆน้อยๆแยกย่อยออกไปมีอายุ ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นอายุนี้ ถ้าเรามาพูดกันก็โดยมากจะหมายถึงอายุเรา พูดถึงอายุเราแสดงว่าเป็นช่วงหนึ่งชยังแปลว่าสิ้นอายุไขหรืออายุขยัง ทุกคนจะหวาดกลัว กลัวจะตาย กลัวตาย แล้วกลัวว่า <coughs> ตอนแรกอาจจะไม่กลัวบาปกลัวบุญไม่อะไรหรอกไม่เชื่อบาปเชื่อบุญไม่กลัวบาปแต่อยากได้บุญ แต่พอใกล้จะตายจะกังวลเรื่องบุญและบาปอย่างมากเลยแม้ไม่เชื่อ ว่าอบายภูมิทางในโลกมนุษย์นี้ เรามีร่างกายที่หยาบ เพราะว่าเป็นประเภทที่ เกิดโดยมีกายหยาบ กายหยาบปรากฏคือจับต้องได้ มีที่จับต้องไม่ได้ก็มีนะ นี่เราสวดเราเรียนไป ในมาติกาท้าย สนิทัศนสัพปฏิฆาธรรมาอนิทัศนสัพปฏิฆาธรรมา อนิทัศนปฏิฆาธรรมา หมายถึงบางอย่างเห็นก็เห็นได้ด้วย จับต้องได้ด้วย อนิทัศนสัพปฏิฆาธรรมาบางอย่างไม่เห็นสัมผัสก็ไม่ได้แต่มี อย่างนี้ เพราะฉะนั้นกายเรานี่หยาบ เมื่อเช่นเมื่อตายลง มันจะมีซากที่หยาบหยาบรอยอยู่ให้ทำการ จัดการซากเรียกว่าจัดการงานศพ เคลื่อนย้ายจากภพภูมินั้นเช่นเทวดาทั้งหลาย ไม่มีกายปรากฏ เพราะพวกนี้เป็นโอปปาติกะ ของเรากายหยาบเป็นชลาภุชะ ในกำเนิดทั้งสี่ ในเวลาเรากรวดน้ำเช้าจะมีว่าในกำเนิดทั้งสี่ กำเนิดทั้งสี่นี่แหละ